คาถาเรียกเงิน คาถามหาลาภ หลวงพ่อรวย ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุชชิตา จะสัจจานิเกรัสสะ พระพุทชิตาสัพพโส คุณวิภาสัมปัตโต นรุตตโมมหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม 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 สัมพุชชิตา จะสัจจานิเกรัสสะ พระพุทชิตาสัพพโส คุณวิภาสัมปัตโต นรุตตโมมหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม